และช่วงที่สองสนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการจันทร์พันดาวนะครับ ตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่ ช่วงที่สองนี้เป็นเรื่องราวของพี่บรรเจิดนะครับ กระเป๋ารถเมล์ที่มีหัวใจไม่แพ้ใครในโลกนี้ไปชมเรื่องราวของเขาอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สุด ถึงหลายหนแต่สะดุดตากว่านา สวัสดีครับ ผมบรรเจิดแซงโฮครับ อายุ สามสิบห้า ปี ผมเป็นกระเป๋ารถเมล์ครับ อาชีพกระเป๋ารถเมล์ก็คนอื่นเขามองต่ำนะครับ มองไม่ดี แต่ผมคิดว่าดีนะครับ เป็นเป็นงานสุจริต
วันหนึ่งได้รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ
เห็นบอกว่าความลำบากที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่ช้ำใจมากที่สุดคือ
คือว่าเป็นที่ลูกครับ เพราะว่าลูกเกิดมาแบบไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นตาไม่สามัคคีกันนะครับ
ครับ
หมอบอกว่าต้องไปดึงตาตอนเด็กๆนะครับ เพราะว่าพออายุเยอะแล้วเขาจะรักษายากครับ ไอ้หนุ่มหน้าบ้านวันนี้มีอาการป่วย หัวใจมันป่วย ความสวยคุณขึ้นสมอง
ตาข้างที่ปกติก็มีก็มองเห็นปกติ
เห็นปกติ
แต่ข้างที่มีการเอียงอย่างรุนแรงเนี่ยมองเห็นไหมครับ
ก็จะเป็น เห็นเป็นภาพซ้อน แล้วตอนนี้ก็ลางแล้ว รู้สึกสงสารลูกครับ เพราะว่าไปโรงเรียนแต่ละวันบางทีก็โดนเพื่อนล้อบ้างอะไรบ้าง ผมก็รู้สึกเจ็บปวดแทนลูกเวลากลับไปหา แล้วเขาก็มาฟ้องผมอะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อคนนี้
พ่อ สู้ๆครับ และผมขอสัญญาว่า ผมจะตั้งใจเรียน เป็นลูกที่ดี ผมรักพ่อครับ
วันนี้ถ้าได้เงินหนึ่งล้านบาทไป พี่บรรเจิดจะเอาไปทำอะไรครับ
อันดับหนึ่งเลยครับ ต้องพาลูกไปหาหมอไปเช็คตา แล้วก็ไปเตรียมการรักษาที่เหลือก็จะเลี้ยงแม่บ้าง แล้วก็ไปเปิดร้านขายของเล็กๆน้อยๆแถวบ้านครับ จะได้อยู่ด้วยกัน เพราะตอนนี้ก็แยกกันอยู่ครับ ลูกอยู่ต่างจังหวัดแล้วผมก็มาอยู่กรุงเทพกับแฟน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่บรรเจิดหมายเลข สี่สิบสอง ครับ
ครับผมได้พี่บางรักเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บรรเจิดครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินพี่ พี่พูดอะไรนะฮะ
เยาวราชคอนของพลพงศ์ลุงไปตันบางรักวัตถุดิบตอกจันบ้านไม้ถนนตกครับ สุดสาย
พี่บรรเจิดครับเป็นยังไงออกรายการไปนี่พี่เป็นขวัญใจมหาชนแล้วนะเป็นไงมีใครจำได้ไหมครับ
มีคนทักเยอะแยะเลยครับ แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปด้วย ผมก็ขอบคุณครับ แล้วก็บอกโกรธให้ผมเปล่าบอกเฮ้ย
อืม
อย่างเงี้ยผมก็ขอขอบคุณมาตรงนี้เลยนะครับสำหรับแฟนรายการจันทร์พันดาวทั่วประเทศผมขอขอบคุณนะครับสำหรับคะแนนโหวตที่ผมกลับมายืนอยู่ตรงนี้สู้เพื่อลูกครับผม
อ่า ครับ อืม น่ารักมากเลยทีเดียวครับพี่
วันนั้น เราได้รวบรวมเงินกัน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ให้น้องเขาไปก่อน
ครับ
ก็ให้ให้คุณพ่อก็ไปติดต่อเรื่องทางโรงพยาบาลว่าจะต้องผ่าตัดยังไงและผลเป็นยังไงบ้าง
ครับ ได้ได้ใช้อะไรหรือยัง
อันดับแรกก็คือว่าตรงดิ่งไปร้านแว่นตาเลยครับให้หมอเขาตรวจวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นให้ใส่ไปก่อน
ครับ
จะได้มองเห็นแบบคือว่าแค่ได้แค่บรรเทาครับ
แล้วได้ไปติดต่อโรงพยาบาลอย่างที่พี่เอกถามหรือยัง
ครับ
ก็ไปติดต่อที่โรงพยาบาลจุฬาครับ
อ่าตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเป็นยังไง
เรื่องค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวตอนนี้เขาก็คือว่าให้ใส่แว่นแล้วก็จะมีอะไรมาปิดตาให้ดึงไปก่อนไอ้ตาที่มันยังไม่กลับมาครับ
ครับครับ
พอดึงกลับมาปุ๊บพอมองเห็นปุ๊บเขาก็เริ่มการผ่าตัดครับ
คือมีอะไร
คือว่าต้องให้มามองเห็นชัดก่อนแล้วก็ค่อยผ่าตัดครับ
น้องทิวครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องทิวครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มีแว่นตาใส่แล้วมองเห็นชัดขึ้นไหมครับน้องทิวครับ
ชัดขึ้นครับ
หน้าพี่หล่อไหมครับ
หล่อครับ
ดีมากไอ้น้อง พูดได้ถูกต้องมากน้องทิววันนี้พ่อเป็นขวัญใจมหาชนแล้วอยากจะให้กำลังใจพ่อไหมครับ
ผมรู้ว่าพ่อสู้เพื่อผม ขอให้พ่อสู้ๆ ผมรักพ่อครับ
สุดยอด ดีมาก เอาละฮะพี่บรรเจิดครับ
ครับผม
ถ้าได้เงินหนึ่งล้านบาทไปความฝันของพี่คือ
อันดับแรกความฝันของผมคืออยากให้ลูก จากหายจากตาไม่สามัคคีกันครับหายแล้วก็
ครับ
ให้เขามองเห็นเหมือนเด็กปกติทั่วไปครับ
ครับ
แล้วก็จะได้เรียนหนังสือแล้วก็มีอนาคตต่อไปเป็นคนดีของสังคมภายภาคหน้าต่อไปครับ
เอาละครับผมเป็นกำลังใจให้วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับพี่บรรเจิดครับ
วันนี้ร้องเพลงกรุณาฟังให้จบของคุณแช่มช่ำลำครับ
โอ้โหกรุณาฟังให้จบนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่บรรเจิดด้วยครับหมายเลขสี่สิบสองครับ
มีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครให้เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใจแต่ยังไม่มีผู้ใดใดใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ เก็บมันนานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็พอคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ก็นะเกินห้ามใจที่รักมากกว่าห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมาย กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้ลบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครให้เธอผู้เดียวที่ใจฉันนั้นว่าใจถ้ายังไม่มีผู้ใดใดใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
โอ้โหพ่อคุณเอ้ยแหมมันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะอ้าวเชิญครับพี่เอกครับ
ผมว่าจริง ๆ แล้วเสียงเป็นคนที่เสียงธรรมดานะถ้าพูดถึงว่าการเป็นนักร้อง แต่ว่าเป็นคนที่ฉลาดเลือกเพลงมา เพราะว่าเพลงนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงท่อนฮุกหรอกว่ามันยาก แต่พอทำตรงนี้ได้ปั้งเนี่ย มันกลายเป็นคนที่มีความสามารถขึ้นมาทันที เอาสรุปว่า คุณคุณน่ารักอ่ะวันนี้คุณทำได้ดี วันนี้ หรือในอนาคตวันข้างหน้านะครับพวกเราคิดกันไว้แล้วนะครับทั้งซีทั้งทุกคนนะคิดไว้ว่าเราก็อยากจะช่วยเหลือส่วนหนึ่งด้วยในการที่จะผ่าตัด ตาน้องนะครับเพราะว่าคำว่าแก้วตาและดวงใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วคุณกำลังจะรักษาแก้วตาไว้ให้ดวงใจของคุณนะครับผมผมผมขอเป็นกำลังใจให้ขอท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับแก้วตาของลูกและก็ดวงใจของพ่อด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ พี่ไฮครับ
บอกได้คำเดียวเลยว่า บรรเจิดจริงๆ แม้วันนี้คุณคุณมาเต็ม ด้วยด้วยใจเต็มด้วยแล้วก็เพลงด้วยแม้คุณทำได้นี่คุณคุณบรรเจิดจริงๆคุณบรรเจิดขาแล้วเสียงคุณเต็มเราชอบการร้องเพลงกวนๆแบบเนี้ยแล้ว acting คุณมันไม่เหมือนใครหรอกเพราะว่าใครก็ไม่เหมือนคุณ
เพราะทุกคนไม่ใช่เขาไง
เออใช่
ใช่ใช่ใช่ ขอคะแนนทางผู้ชมทางบ้านนะคะช่วยโหวตให้คุณบรรเจิดด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ พี่ยงครับเชิญครับ
ความจริงชื่นชมบรรเจิดตั้งแต่เทปแรกแล้วนะว่าบรรเจิดเป็นคนที่เข้าใจในการร้องเพลงมาก วันนี้ยิ่งมายิ่งมาถูกทางมากโดยเฉพาะเพลงของคุณแช่มเนี่ยเป็นเพลงที่ร้องยากเป็นเพลงที่การใช้ลมหายใจที่ยาวมากในการช่วงฮุกเนี่ย แต่วันนี้บรรเจิดทำได้ดีอ่ะ มันทำให้ฟังแล้วรู้สึกเพลินเพลินจนที่เราบอกว่าเออนี่มันไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากมายเลยก็อยากให้กำลังใจบรรเจิดและสู้ๆนะครับอยากท่านผู้ชมโหวตมาเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับพี่บรรเจิดครับอย่างที่พี่เอกบอกครับวันนี้มาเพื่อรักษาแก้วตาในดวงใจของพี่นะครับคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับพี่บรรเจิดได้นะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข สี่สิบสอง นะครับและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด นะครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่ถ้าชื่นชอบนะครับคุณยายพันธ์นะครับพิมพ์หมายเลข สี่สิบเอ็ด นะครับถ้าชื่นชอบตาพรนะครับพิมพ์หมายเลข สี่สิบห้า นะครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งแต่ก่อนอื่นนะครับมีเรื่องราวมาประชาสัมพันธ์นะครับนั่นก็คือขอเชิญชมการถ่ายทอดนะครับการประกาศผลรางวัลดีเด่นทางด้านวิทยุและโทรทัศน์นะครับรางวัลนาตราชนะครับครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางช่องเจ็ดสีนะครับซึ่งจัดโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะครับเอาละครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับคุณตาพรกันครับสักครู่เดียวขอบคุณครับ
ผมสู้พระแก้วตาและดวงใจของผม ช่วยเทคะแนนผมด้วยนะครับบรรเจิดเบอร์สี่สิบสองครับ